ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศเด้อ สบายดีกันยามสวยๆ เนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้
บอมยู
<laughs> ช่วงนี้เฮาก็ห่างเหินจากการเฮ็ดคลิป reaction ไปโดนๆ เนาะ แล้วก็ได้มีพี่ๆ FC หลายๆ ท่านเพิ่นได้ส่งคลิปมาให้น้องแฝดเนาะ แล้วเพิ่นก็บอกว่าอยากให้น้องแฝดเอาคลิปไป reaction ให้ดูหน่อย แล้วน้องแฝดก็ได้ไปเห็นคลิปหนึ่งเนาะ แล้วเฮาก็บ่เคยฮู้มาก่อนทุกคน
ก็คือคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยในอดีตเนาะทุกคน หรือในเมื่อก่อนนั่นเองเนาะ
แม่น
ก็คือประเทศไทยเนาะ เป็นประเทศอันดับต้นๆ ของอาเซียนเนาะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยว เศรษฐกิจเนาะ การแพทย์ หรือการคมนาคมอันดับต้นๆ เลยก็ว่าได้เนาะทุกคน
แม่น
ก็คือในเมื่อก่อนเนาะทุกคน ประเทศไทยเคยประสบปัญหามาก่อน นั่นก็คือครั้งหนึ่งไทยเคยจนที่สุดในอาเซียนเนาะ โอ้ อันนี้เฮาก็เพิ่งฮู้มาก่อนเนาะทุกคนก็เลยว่าอยากเอามาให้พี่ๆ
แม่น
FC ได้เบิ่งได้ฟังนำกันเนาะ ถ้าไผที่แบบมีข้อมูลลึกซึ้งกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็บอกน้องแฝดได้เพิ่มเติมอีกเด้อเนาะ
แม่น
และในปัจจุบันนี้เนาะ ประเทศไทยเพิ่นก็ได้มีการพัฒนา และก็เจริญรุ่งเรืองมาหลายแฮงเนาะทุกคนในตอนนี้เนาะ
แม่น
บ่ว่าจะเป็นในกรุงเทพบ่ หรือว่าต่างจังหวัดของประเทศไทยเนาะ เพิ่นก็ยังมีการพัฒนาแบบบ่หยุดยั้งเลยเนาะ แม่น น้องบอมเนาะ
ว่องไวแบบบ่หยุดยั้งเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไปตลอดเลยเนาะทุกคน
แม่น และก็ยังเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายที่สุดเลย
แม่น
อยากมาเที่ยวในประเทศไทยเนาะทุกคน มีหนึ่งในนั้นแหละ คือน้องบอมกับน้องยูเนาะทุกคน ว่าจะต้องได้ไปเที่ยวประเทศไทยเนาะทุกคน คือบอกได้เลยว่าประเทศไทยมีประวัติศาสตร์หลายอย่างแฮงเนาะและน้องบอมน้องยูก็สิพาทุกคนไปเบิ่งไปชมนำกันก่อนเนาะตอนนี้เนาะ
แม่น
ถ้าผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วยังบ่ทันกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อ เพื่อสิเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ไป เดี๋ยวสิพาพ่อแม่ทุกคนไปเบิ่งไปชมนำกันก่อนเนาะ
เพื่อนๆ เคยทราบหรือไม่ครับว่า ฟิลิปปินส์เคยเป็นประเทศที่รวยที่สุดในอาเซียน และครั้งหนึ่งประเทศไทยเคยจนกว่าพม่า เป็นอีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่หลายๆ คนเคยได้รับรู้ ดังที่หลายๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินวลีที่ว่า มาเลเซียแซงไทยไปแล้วเป็นต้น แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว จากข้อมูลในอดีต มาเลเซียไม่เคยแซงประเทศไทย เพราะว่าหลังจากสิ้นสุดยุคล่าอาณานิคมนั้น มาเลเซียมีการพัฒนามากกว่าไทยมาโดยตลอด ในอดีตนั้น แม้กระทั่งประเทศฟิลิปปินส์ ไทยก็ยังตามหลังทั้งในเรื่องของการพัฒนาและในเรื่องของเศรษฐกิจ ดังที่เราจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ ว่า ผู้คนในยุค 70-80 มักจะนิยมไปเรียนที่มหาวิทยาลัยในฟิลิปปินส์ และไม่ใช่แค่ฟิลิปปินส์เท่านั้น แม้แต่ประเทศเมียนมาในปัจจุบัน หรือว่าประเทศพม่าในขณะนั้น ถ้านับจากสิ้นสุดยุคล่าอาณานิคม ประเทศไทยออกสตาร์ทด้วยอันดับที่ต่ำกว่าพม่าด้วยซ้ำ มีบทความอยู่บทความหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า ครั้งหนึ่งไทยเคยจนที่สุดในภูมิภาค ซึ่งเขียนโดยคุณกรกิจ ติสถาน ในเว็บไซต์ Post Today เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2564 ซึ่งบทความดังกล่าวได้มีการอธิบายถึงเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งวันนี้ทางอัพคอมเมนต์ขออนุญาตบอกเล่าและถ่ายทอดบทความนี้ให้เพื่อนๆ ได้รับฟังกัน ซึ่งต้องขอขอบคุณบทความจากคุณกรกิจ ติสถานมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ โดยบทความได้อ้างอิงถึงงานวิชาการที่ชื่อ หล่นลงไปทีหลัง แล้วมุ่งมั่นทะยานไปข้างหน้า แล้วหล่นไปข้างหลังอีกที ประเทศไทยตั้งแต่ปี 1870 ถึงปี 2014 ซึ่งเป็นงานวิจัยของแอน บูธ แห่งสถาบัน SOAS ในลอนดอน งานวิจัยชิ้นนี้ชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยเคยอยู่ในตำแหน่งท้ายๆ ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ถีบตัวขึ้นมาเป็นแถวหน้าได้สำเร็จ แต่ว่างานวิจัยนี้ชี้ให้เห็นว่า ประเทศไทยกลับมาซบเซาอีกครั้งหลังวิกฤตการเงินในปี 2540 แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ การเปิดเผยข้อเท็จจริงที่ว่า คนไทยหลายคนเข้าใจผิดมาโดยตลอด นั่นคือเข้าใจผิดไปว่า สมัยก่อนประเทศไทยเคยเจริญกว่ามาเลเซียและสิงคโปร์ แต่ต้องมาตกต่ำในภายหลัง จนทั้งสองประเทศแซงหน้าไปแล้ว ความจริงก็คือในปี 1938 GDP ต่อหัวของไทยต่ำกว่าอาณานิคมในเอเชีย ยกเว้นพม่าและอินเดีย ในช่วงทศวรรษหลังปี 1946 เมื่ออดีตอาณานิคมทั้งหมดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับเอกราช หรือมีมาตรการปกครองตัวเองอย่างมีนัยสำคัญ ประเทศไทยยังถือว่าค่อนข้างล้าหลังและมีเศรษฐกิจที่ไม่ดี เมื่อมาดูที่สถิติในช่วงทศวรรษที่ 1930 จะเห็นกันจะๆ ว่า ประเทศที่รวยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเวลานั้นก็คือฟิลิปปินส์ ซึ่งมีรายได้ต่อหัว 1,542 เหรียญสหรัฐ มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าประเทศอื่น คือมีอัตราการตายของทารก 139 ต่อ 1,000 คน จำนวนประชากรที่ได้รับการศึกษาสูงกว่าใครที่ 11.54% ประเทศมาลายา ซึ่งต่อมาจะแยกออกเป็นประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ มั่งคั่งที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของภูมิภาค มีรายได้ต่อหัวที่ 1,426 เหรียญสหรัฐ อันดับที่ 3 คืออินโดนีเซีย 1,171 เหรียญสหรัฐ อันดับที่ 4 คือประเทศสยามหรือไทย มีรายได้ต่อหัว 826 เหรียญสหรัฐ อันดับรองจากไทยก็คือพม่าหรือว่าเมียนมาที่ 740 เหรียญสหรัฐ แต่ไทยกับเมียนมามักสลับกันไปมา บางครั้งเมียนมามีรายได้ต่อหัวสูงกว่าไทยในหลักพันเลยทีเดียว เช่นปี 1938 สูงราว 1,100 ถึง 900 เหรียญสหรัฐ ยกเว้นเมียนมาแล้วยังมีอินโดจีนของฝรั่งเศสที่ต่อมาจะแยกเป็นเวียดนาม กัมพูชาและลาว กลุ่มนี้ไม่มีข้อมูล แต่งานวิจัยบอกว่ารายได้ต่อหัวของไทยค่อนข้างสูงกว่าเวียดนาม ซึ่งหมายความว่าสูงกว่ากันไม่เท่าไหร่ จากสถิตินี้เมื่อปี 1938 จะเห็นว่า ประเทศไทยเป็นบ๊วยหรือรองบ๊วย ในภูมิภาคในช่วงเวลาเดียวกันนั้น มาเลเซียและสิงคโปร์มีเศรษฐกิจที่ดีกว่าไทยมาก แม้แต่เมียนมาก็ยังแซงไทยในบางครั้ง และในเวลานั้นเมียนมายังเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวมากที่สุดในโลก และเมื่อนับรายได้ต่อหัวคนเมียนมามีรายได้ 3.8 เหรียญสหรัฐ คนไทยมีรายได้ 3.5 เหรียญสหรัฐ ต่ำสุดยกเว้นอินโดจีน แต่ว่าอินโดจีนไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน ดังนั้นหากมีใครบอกว่าไทยเคยเจริญมาก่อนเพื่อนบ้านจึงไม่ใช่ความจริง หากไม่ใช่ความเข้าใจผิดก็เป็นการบิดเบือน ความจริงก็คือ ไทยมีเศรษฐกิจที่แย่ที่สุดในหมู่เพื่อนบ้าน ความที่ไทยในเวลานั้นย่ำแย่ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะนโยบายเศรษฐกิจการเมืองที่ไม่มีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่น แทนที่ไทยจะมีรายได้จากการเก็บภาษีประชาชน ซึ่งเจริญก้าวหน้ากลายเป็นชนชั้นกลางเหมือนในญี่ปุ่น แต่ไทยไม่สามารถพัฒนาอุตสาหกรรมที่ก้าวหน้าแบบญี่ปุ่น เรื่องนี้จึงทำไม่ได้ แต่ปรากฏว่ารายได้กว่า 40% ของประเทศไทย ได้มาจากการผูกขาดสินค้าที่ไม่ก่อให้เกิดการสร้างสรรค์ อย่างการผูกขาดการค้าฝิ่น ซึ่งนอกจากจะไม่ต่อยอดความเจริญทางวัตถุแล้ว ยังทำลายสังคมอย่างเลวร้าย สาเหตุคือ ระบบราชการของไทยที่ใหญ่เกินไป ทำให้ต้องเจียดเงินมาจ่ายบุคลากร ซึ่งอาจจะมากเกินความจำเป็น เมื่อเทียบกับฟิลิปปินส์ในเวลานั้น ซึ่งรวยที่สุดในภูมิภาค ฟิลิปปินส์อยู่ในอารักขาของสหรัฐจึงไม่ต้องใช้งบประมาณด้านความมั่นคง และยังมีระบบราชการที่เล็กกว่าไทย ทำให้ฟิลิปปินส์มีเงินเหลือมาจัดการการศึกษาและสาธารณสุขได้ดีกว่าไทย คือคนฟิลิปปินส์ที่มีการศึกษาสูงที่สุดในภูมิภาค 11.54% ของประชากร ในขณะที่ไทยอยู่ที่ 10.65% แต่ก็ยังถือว่าสูงที่สุดอันดับ 2 ในแถบนี้ ในแง่การศึกษาไทยจึงทำได้ดีมาก ทั้งๆ ที่เศรษฐกิจแย่ที่สุด แต่กระจายความรู้ให้ประชาชนมากที่สุด เรื่องนี้ยังสะท้อนว่าประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคเดียวกับไทย มีปัญหาซ่อนเร้นในตัวเลขที่เหมือนจะดูดี ทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปกครองโดยประเทศเจ้าอาณานิคมชาติตะวันตก คือฟิลิปปินส์ปกครองโดยสหรัฐ มาลายาของบริเตนหรือสหราชอาณาจักร เมียนมาก็เป็นของบริเตน อินโดนีเซียเป็นของเนเธอร์แลนด์ และอินโดจีนเป็นของฝรั่งเศส ยกเว้นไทยเท่านั้นที่เป็นเอกราช หากมองเผินๆ เหมือนกับว่าการตกเป็นอาณานิคมจะช่วยให้ประเทศเหล่านี้เจริญกว่าไทย ซึ่งในบางแง่ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ แต่อย่างที่บอกไว้ว่าตัวเลขนั้นหลอกได้ เมื่อเราเห็นตัวเลขของบางประเทศ เช่นเมียนมาที่รายได้ต่อหัวพอๆ กับไทย หรือบางช่วงดีกว่าไทย เราอาจจะคิดว่าการเป็นคนพม่าอยู่ในอาณัติของอังกฤษเป็นเรื่องที่เป็นคุณกับพวกเขา แต่ความเป็นจริงก็คือ ถึงแม้เศรษฐกิจของเมียนมาในเวลานั้นจะดีกว่าไทย แต่ความมั่งคั่งตกอยู่กับเจ้าอาณานิคมอังกฤษ และชนชั้นกลางที่ประกอบด้วยคนอินเดียและจีนที่ควบคุมการค้า คนกลุ่มน้อยที่นับถือศาสนาคริสต์มีสถานะทางสังคมที่ดีกว่าชาวพม่าที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ เพราะว่าอังกฤษใช้วิธีแบ่งแยกและปกครองเพื่อกดทับและกีดกันคนพม่า ดังนั้นเราจะเห็นว่าถึงแม้รายได้ต่อหัวของชาวเมียนมาจะดีกว่าไทย แต่มันไม่ได้แยกแยะว่าคนพม่า คนกลุ่มน้อย คนจีน คนอินเดีย และคนอังกฤษได้เท่าไหร่บ้าง แต่เราจะเห็นได้ว่าอังกฤษเจียดเงินให้การศึกษาแก่ประชาชนที่เป็นคนชั้น 4 ในประเทศตัวเอง ในระดับที่ต่ำมาก คนในประเทศเมียนมาเข้าถึงการศึกษาแค่เพียง 5.45% หรือไม่ถึงครึ่งของประเทศไทยในเวลานั้น เจ้าหน้าที่อังกฤษบรรยายสถานะของชาวพม่าในเวลานั้นเอาไว้ว่า เจ้าที่ดินชาวต่างชาติและคนปล่อยเงินกู้ชาวต่างชาติ ทำให้การส่งออกทรัพยากรของประเทศเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่มาก และส่งผลให้เกษตรกรและประเทศโดยรวมยากจนลงอย่างต่อเนื่อง ชาวนามีฐานะยากจนเพิ่มขึ้นและการว่างงานเพิ่มขึ้น การล่มสลายของระบบสังคมพม่าทำให้จิตสำนึกทางสังคมเสื่อมโทรม ซึ่งในสถานการณ์ความยากจนและการว่างงานทำให้เกิดอาชญากรรมเพิ่มขึ้นอย่างมาก นี่คือผลของการที่ประเทศหนึ่งตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก แม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจจะดี แต่มันไม่ได้หมายความว่าเจ้าของประเทศเดิมจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และยังกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองไม่ได้ด้วย ชาวพม่านั้นไม่ได้รับอนุญาตให้รับราชการทหาร เพราะอังกฤษกลัวว่าจะก่อการ อังกฤษไปใช้คนอินเดียและคนกะเหรี่ยงแทน ส่วนงานราชการเจ้านายเป็นฝรั่งและงานอื่นๆ ให้คนอินเดียคนพม่าที่เคยเป็นเจ้าของประเทศมีสถานะต่ำสุดในสังคม ในบางประเทศการนำคนต่างชาติเข้ามาทำงานแทนเจ้าของประเทศเดิม ทำให้เกิดความขัดแย้งรุนแรง เช่นในมาเลเซีย คนจีนเข้ามาควบคุมเศรษฐกิจและความมั่งคั่งขึ้น ทำให้คนมลายูเจ้าถิ่นเดิมไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งแทนที่คนมลายูจะมีส่วนแบ่งทางเศรษฐกิจมากกว่าคนกลุ่มอื่น กลับเป็นกลุ่มคนที่จนที่สุดและมีโอกาสทางสังคมน้อยที่สุด ยกเว้นคนมลายูชั้นสูง ความขัดแย้งระหว่างคนต่างชาติที่กุมความมั่งคั่งกับเจ้าถิ่นเดิมที่จนกว่า รุนแรงที่สุดในอินโดนีเซีย ซึ่งทำให้เกิดการสังหารหมู่คนจีนหลายครั้ง เทียบกับประเทศไทยที่เป็นเอกราช คนไทยปกครองคนไทยด้วยกันเอง แม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีและมีความบกพร่องในหลายๆ เรื่อง แต่อย่างน้อยคนไทยก็กำหนดชะตากรรมตัวเองได้ในระดับหนึ่ง เช่นเมื่อเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยและการลดข้าราชการในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมถึงความต้องการให้ประเทศเจริญก้าวหน้า ทำให้มีนายทหารและพลเรือนกลุ่มหนึ่งไม่พอใจขึ้นมา และก่อการปฏิวัติขึ้นมาในปี พ.ศ. 2475 ประเทศไทยยังสามารถกลืนคนจีนและเชื้อชาติอื่นๆ เข้ามาเป็นคนไทยได้อย่างกลมกลืน สมกับเนื้อหาในเพลงชาติว่ารวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ทำให้คนไทยไม่รู้สึกว่าคนจีนเข้ามากอบโกยของของคนไทย เท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้าน เรื่องนี้อาจเรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จของรัฐบาลสยามอย่างหนึ่ง แม้ว่าไทยจะจนกว่าเพื่อนบ้าน แต่เพราะไม่มีปัญหาเชื้อชาติและศาสนาเหมือนเมียนมา มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ทำให้ไทยตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้ และเมื่อประเทศไทยถึงเวลาเทคออฟ จากความยากจนอย่างจริงจังในทศวรรษที่ 1950 ไทยก็เติบโตอย่างไม่หยุดยั้งจากประเทศที่จนที่สุดอันดับ 2 กลายเป็นประเทศที่รวยที่สุดอันดับ 3 ของภูมิภาค จากรายได้ต่อหัวหลัก 500 เหรียญสหรัฐกว่าๆ มาเป็นเกือบ 8,000 แล้วในเวลานี้ ในขณะที่เมียนมาที่เคยสูงกว่าไทยและบางจุดเท่ากับไทย หลังจากได้รับเอกราชแล้ว ไม่นานก็เกิดการยึดอำนาจโดยนายพลเนวิน และนำระบบสังคมนิยมมาใช้ ทำให้ประเทศถดถอยอย่างหนัก ประชาชนตกอยู่ในความยากจนรุนแรง และทำให้ประเทศยากจนที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ในทศวรรษ 1950 เมื่อไทยเริ่มกระบวนการสร้างอุตสาหกรรมและถีบตัวเองจากสังคมเกษตรที่อยู่กันแบบเนิบๆ รายได้ต่อหัวของไทยมีแต่โตวันโตคืน ส่วนคนเมียนมามีรายได้ต่อหัวลดลงไปสวนทางกับไทยไปเรื่อยๆ ในปี 1962 ที่นายพลเนวินยึดอำนาจ รายได้ต่อหัวของเมียนมาอยู่ที่ราวๆ 700 เหรียญ ความหายนะเกิดขึ้นจากการใช้นโยบายเศรษฐกิจที่ผิดพลาด เมียนมาที่เคยใช้ระบบเศรษฐกิจแบบตลาดที่ใครใคร่ค้าค้า ใครใคร่ขายขาย กลายเป็นเศรษฐกิจที่ผูกขาดโดยรัฐ คณะปฏิวัติออกกฎหมายยึดกิจการเอกชนมาเป็นของรัฐ โดยรวมแล้วมีบริษัทเอกชนประมาณ 15,000 แห่งถูกทำให้เป็นของรัฐ นอกจากนี้ห้ามไม่ให้นักอุตสาหกรรมตั้งโรงงานใหม่ด้วยทุนส่วนตัว อุตสาหกรรมหลักทุกประเภทตกเป็นของรัฐ ผู้ที่ได้รับผลกระทบแรกๆ ก็คือนายทุนชาวอังกฤษเดิมที่ยังอยู่ในเมียนมา และชาวอินเดียในเมียนมา นโยบายนี้จึงเหมือนเป็นการเอาคืนโดยชาวพม่าต่อชนชั้นต่างชาติที่เคยแบ่งแย่งความมั่งคั่งจากเจ้าของประเทศไปในช่วงอาณานิคม ผลก็คือเมื่อกลางปี 1963 มีชาวต่างชาติ 2,500 คนต่อสัปดาห์เดินทางออกพม่า และภายในเดือนกันยายนปี 1964 ชาวอินเดียประมาณ 100,000 คนต้องเดินทางออกจากประเทศ เพียงแต่มันไม่ได้กระทบแค่นายทุน มันกระทบไปถึงประชาชนทุกชั้น เพราะอัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น ผลิตข้าวได้ไม่พอที่จะส่งออกเพื่อเป็นมหาอำนาจข้าวได้อีกต่อไป และตลอดทศวรรษ 1960 ทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของเมียนมาลดลงจาก 214 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 1964 เป็น 50 ล้านดอลลาร์ในปี 1971 ทั้งหมดนี้เพราะความอ่อนด้อยในเรื่องเศรษฐกิจของพวกทหารและความดึงดันในอำนาจของนักปฏิวัติ หลังจากนั้นเมียนมาก็จนลง และถูกไทยแซงแบบทิ้งห่างลิบตาจนถึงทุกวันนี้ ขณะที่ไทยในเวลาเดียวกัน แม้จะปกครองโดยรัฐบาลทหาร แต่ยังมีการใช้พลเรือนที่มีความรู้ ทำให้เศรษฐกิจไทยมีรากฐานที่มั่นคงขึ้น และมีการเปิดตลาดที่เสรีกว่าหลายเท่า แต่ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลทหารจะมีประสิทธิภาพมากกว่ารัฐบาลพลเรือน ในขณะที่ฟิลิปปินส์ได้รับอานิสงส์จากสหรัฐมากพอสมควร เมื่อเป็นเอกราชแล้วยังคงเจริญมาได้ระดับหนึ่ง มีช่วงหนึ่งในทศวรรษที่ 1960 ที่ GDP ของไทยห่างจากฟิลิปปินส์ถึง 73% จนกระทั่งประเทศดิ่งเหวในช่วงเผด็จการมาร์กอส จากรายได้ต่อหัวสูงถึง 1,542 เหรียญสหรัฐในปี 1938 หล่นมาอยู่แค่ 715 เหรียญในปี 1990 ในปีเดียวกันนั้น ประเทศไทยที่เคยตามฟิลิปปินส์มาโดยตลอดก็ถีบตัวขึ้นมาจาก 826 เหรียญในปี 1938 มาอยู่ที่ 1,508 เหรียญสหรัฐ สาเหตุที่ไทยนำขึ้นมา เพราะไทยเน้นส่งเสริมการลงทุนด้วยการตั้ง BOI ขึ้นมาตั้งแต่ทศวรรษที่ 1960 แต่ฟิลิปปินส์ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จนกระทั่งทศวรรษที่ 1980 และบทความก็ปิดท้ายไว้นะครับว่า สถานะของฟิลิปปินส์จึงสลับกับไทย ณ จุดนี้ และจนถึงทุกวันนี้ฟิลิปปินส์ถูกไทยทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่น ครับผม นั่นก็เป็นบทความที่มีชื่อว่า ครั้งหนึ่งไทยเคยจนที่สุดในภูมิภาค โดยคุณกรกิจ ติสถาน ที่เขียนไว้ใน Post Today ซึ่งทางอัพคอมเมนต์ขอขอบคุณมา ณ ที่นี้ด้วยครับ
ตอนนี้เฮาก็ได้เบิ่งคลิปจบไปแล้วเนาะทุกคน ก็ถือว่าให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความรู้หลากหลายเลยเนาะ
แม่น อันนี้ก็เป็นคลิปก่ຽວກັບປະເທດໄທໃນເມື່ອກ່ອນເນາະທຸກຄົນ.
ແມ່ນ.
ບອກເລີຍວ່າໃນປັດຈຸບັນນີ້ປະເທດໄທເພິ່ນກໍໄດ້ມີການພັດທະນາ ແລ້ວກໍຈະເລີນຫຼາຍແຮງເນາະ. ແມ່ນ. ຢ່າງເຊັ່ນທີ່ເຮົາໄດ້ເບິ່ງວິດີໂອເນາະທຸກຄົນ ໃນອະດີດປະເທດໄທເພິ່ນກໍແບບ ໂອ້ ໃຊ້ຊີວິດກັນແບບນີ້ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກໍປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ ມີຄວາມແຕກຕ່າງກັນຫຼາຍແຮງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເປັນປະເທດອັນດັບຕົ້ນໆເລີຍກໍວ່າໄດ້ເນາະ ນ້ອງບອມເນາະ.
ເປັນປະເທດໜຶ່ງທີ່ເຮັດໃຫ້ມີຄວາມໜ້າສົນໃຈເນາະທຸກຄົນ ຢ່າງເຊັ່ນ ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວ, ການສຶກສາ, ການແພດ ແລ້ວກະກິລາ ແລະ ອາຫານເນາະທຸກຄົນ.
ແມ່ນ ແລ້ວກະຫຼາກຫຼາຍຢ່າງແຮງເນາະທຸກຄົນ.
ແມ່ນ.
ຢ່າງການຄົມມະນາຄົມຕອນນີ້ຄືບອກເລີຍວ່າ ຖະໜົນຫົນທາງເນາະທຸກຄົນ ກໍໄດ້ມີການສະດວກສະບາຍຫຼາຍຂຶ້ນແລ້ວຕອນນີ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ຈະຢູ່ທີ່ຕ່າງຈັງຫວັດ ຂະໜາດຖະໜົນໄປນາກໍຍັງປູຢາງເລີຍເນາະ ຢູ່ເອີຍ.
ນີ້ຄືບອກເລີຍວ່າເປັນປະເທດທີ່ພັດທະນາໄວ ແລະ ປະເທດໄທຖືວ່າເປັນປະເທດອັນດັບຕົ້ນໆຂອງອາຊຽນເລີຍກໍວ່າໄດ້ເນາະນ້ອງບອມເນາະ.
ແມ່ນ. ຄລິບກໍຊິປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຄລິບດີໆຈາກຊ່ອງ
ອັບຄອມເມັນເນາະທຸກຄົນ ແມ່ນ ທີ່ໃຫ້ຂໍ້ມູນແລ້ວກະມາເລົ່າສູ່ເຮົາຟັງເນາະ ແລະມີພີ່ໆ FC ທ່ານໃດຢາກເລົ່າແລ້ວກະຄອມເມັນມາບອກນ້ອງແຝດເພີ່ມເຕີມໄດ້ອີກເດີເນາະທຸກຄົນ ເພື່ອຊິແບ່ງປັນຄວາມຮູ້ໃຫ້ກັນແລະກັນເນາະ.
ແມ່ນ. ຖ້າຫາກວ່າຄລິບນີ້ຜິດພາດປະການໃດ ເຮົາກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພມາຍັງຄລິບນີ້ດ້ວຍເດີ. ກະປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ ນ້ອງບອມນ້ອງຢູຈະຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ.
ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.